โอเคโอเค ยังไงมึงได้เดินมั้งเปล่านี่ ไม่ได้เดินเลยแนงแนงถึงเลย ยังไงถึงเลยมึงรู้เปล่าทำไมได้ถึงอ่ะพวกนี้มันมีคาถาย่นทาง พวกนั้นนะเออมันมีคาถาย่นทางมันย่นทีเดียวถึงแน่ และย่นทางนี้เขาย่นผ่านแน่เขาย่นจะปลายทางมาห้าโคนทาง ย่นจะปลายพระแค่โคตร ย่นได้มาวันหนึ่งอะย่นได้กี่ทีเดียวแล้วแต่จะย่นแต่ว่าอย่าย่นทิ้งทิ้งควางควางไม่ได้นะทำไมเดี๋ยวทางอารมณ์ค้างไม่ได้ดอก ย่นก็ย่นกันลอด โอ้พันนั้นเรียแล้วนะโอ้ย่นทางแก้งเว้ยพวกนี้เว้ยอาจารย์ครับเมื่อคืนผมเองฝันประหลาดครับฝันว่าฟันกรามข้างซ้ายหลุดหายไปหนึ่งซี่ครับโอ้ นี่มึงเองฝันว่าขวัญกรามข้างซ้ายหลุดหายไปหนึ่งซี่ครับผมอาจารย์พิจารณาดวงชะตาผมหน่อยได้หรือเปล่าครับเออเดี๋ยวกูเล่ให้ลูกเออ เออพระนี่มันขี้ป๊อดบันนี้เด้าวะ ยังไงโน่หันไปควายโน่เดี๋ยวใจบ่รู้แล้วมึงคอยฟังเสียงไงเนี่ย รู้แล้วแล้วรู้แล้วแล้ว โอ้พนันเสียแล้วเออ มึงอย่าไปเที่ยงกันนะอาจารย์แกซักซิดนะกูบอกไว้พอล่วงเนี้ยมึงเล่ตะกุดที่แกได้ยู่ลังไม่นั่นก็เพราะแกให้เบอร์เขาให้เข้าเท้าหาเข้าเพชรอ้าว หาเข้าเพชรยังไงผลได้ยู่กดไม่แล้วกดเก้าเล่งจุดซะเลย โอ้เล่งจุดกดเก้าเนี่ยเออได้สร้างกดไม่เพราะไรล่ะ โอ้ปนั้นนะเออนั่นเนี่ยเพราะแกซักซิด ถึงมึงนี่กูถามจริงนะมึงอยู่ไกลโซนเฉยนี่เป็นพี่น้องกันพี่น้องกันจริงนะกูเป็นน้องเคยมันและตอนนี้ชะไม่พอนะทองก็กูแล้วนะ เคยก็ชะไม่พอน้องไอ้ซ่อนเฉยในทองก็กูแล้วประจำเดือนไม่มาแล้ว แล้วประจำเดือนบ้านอยู่นะ แค่ไม่มาไอ้สัตว์นี่มาดูจักแม่นประจำเดือนมา อยู่ตามบอนไส้เลือดเลย อำเภอโลหิตเลย แล้วเปรตมารู้จักแม่นไม่นมทองก็เล่าแล้วนะ โอ้พอรู้แล้วรู้เอ้ยนั่นเห็นเหรอ กูบอกแล้วว่ารู้แล้วเชื่อกูจ้า แม่ปอดเมื่อก็ถูกนั่งแล้วเชื่อกูเถอะ โอ้ปานนั้นนะ แต่ดีนะนั่งลงมากูนี่อาชีพเขาให้ปอดนะอาชีพให้ปอดเออเขากูปอดอิสระ แล้วก็อาชีพกูปอดอิสระ ปอดอิสระแน่เขาจ้างมาปอดคืนคืนดิ โอ้ปานนั้นนะเออปอดอิสระเขาก็ว่า พอรู้แล้วรู้ มึงไปแต่ลูกมึงเดินทางกลับไปที่บ้านแต่ลูกและมึงจะได้รู้ความจริงลูกเอ้ยผมไม่หันแรงตรงนี้ลูกนะครับอาจารย์ครับแต่สงสัยน่าจะเป็นเรื่องไม่ดีเอออย่าที่อย่าที่ใจอย่าคิดมากลูกเอ้ยเดินทางกลับไปที่บ้านครับอาจารย์ครับที่งั้นผมเองขอกราบนมัสการลาหลวงพ่ออาจารย์เดินทางครับอีกเลยกูต้องกลับไปบ้านก่อนอีกเลยมันไม่ดีเลยตอนนี้ใจกูไม่ดีเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำใจดีๆพี่เยิ้มตามผมมาเร็วๆเออไปพลางๆวะนะ อาจารย์ครับไทยเกลือมันไปผมไปด้วยฮะ ผมเองจำเป็นจะต้องกราบนมัสการลาหลวงพ่ออาจารย์เดินทางจากที่นี้ไปสืบหาความจริงว่าพ่อแม่ของผมเป็นใครครับผมเกิดมาชีวิตนี้ไม่รู้สกุลรุนชาติไม่รู้กกอเผ่าพันธุ์ผมเองขอกราบนมัสการลาหลวงพ่ออาจารย์เดินทางวันนี้ฮะไปลูกก็ให้โชคดีลูกนายเพกเอปราชนะเกมานกราบนมัสการลาครับพี่แก้วตามผมมานะผมไปรออยู่หน้าวัด ทำไรมึงอะควักมือเรียบพ่อหลวง ควักมือทำไรมึงล่ะว่าตั้งมาตั้งแต่นี้จองห้องหน้าเรียไม่มาละ มันทำไมมึงลาวละเยิมนี่ผมจับอ้อยแล้วเนี่ยอยากได้ของดีมันที่คุณหายล่วงแก้วอะอยากได้ไข่อะมีไหม อยากได้ได้ก็อยากได้ไข่มีไหมมีไข่อีไหม กูไม่รู้เดี๋ยวนั้นแล้วกูให้แก้วไปแล้วฮ่า นี่คนมีไข่โลเดียว แล้วก็โอ้ยเขาห้ากันทางท่าข้าม นี่มีไข่โลเดียวยิงไม่เข้าเลยนะนะ แล้วกันเว้ยเออกูให้แก้วไปแล้วกูไม่มีแล้วกูมีไข่ลูกเดียวนั่นแหละท่านนั้นเอาอย่างอื่น เอาพันดีว่าทำไรทำได้สารพัดนึก เอาทำให้จะย่างดูมึงอยากได้เลยอ่ะถ้าผมอยากได้แล้วคุณทำให้เปล่าล่ะ มึงอยากได้เลยอยากได้ปืนซะบ่ ทำให้ได้เปล่าแล้วพอล่วงมึงไปเอาทนไม้มาไปกูเนรมิตได้เป็นปืนสักบ่นานยันทีเนี้ย เออดีกว่าทำจตุคามที่แจ้แหละ เออเอา ได้มาเชฟลูกชิ้นมันดูดิ เอาทำให้เป็นปืนก็ดิโคดีชาวิชาเป็นปืนขึ้นมาโอม เออ โอ้โหสามแปดสมิธเลยเว้ยบอลนี้เว้ย ไอ้ยา โอ้ยชอบเกลียวอย่างดีพูดเลยอะ โอ้ยยากันร้อยเว้ยแล้วดีกว่าทำจตุคามแจ้เลยพอรู้เลย นี่แหละทำไปในแจ้มั้งด้า ในรู้แล้วเอารู้ให้ด้วยถ้าสุดช่องสุดตา มาได้ใช้รู้ไหม เออพอนั้นก็ไม่ได้ใช้รู้ใช้อะไรคุณนะใช้น้ำเออ โอ้ฉีดน้ำสงกรานต์ไม่ถึงเดียวแล้วก็เว้ยพอล่วงนี่แหละกูเป็นเด็กปัญญาอ่อนได้แล้วล่ะ กูสี่สิบห้าสิบไปกูเล่นปืนฉีดน้ำ หนูเต้ผลัดโก้เสียเอา โอ้ยนี่ห้าเรื่องแล้ว มึงเอาไปใส่หน้าบนหน้าพระประธานนายเยิมหน้าแล้วมึงไปชีดเคยมึงไปเจอศัตรูบูรายมึงชีดข้าวหน้าข้าวตามึงแล้วมึงจะมีกำลังแข้ง ถ้าว่าพนันถ้าว่ามันมึงก็มึกน้ำมนต์ในในปืนเนี่ยมึงมึกแล้วมึงจะมีกำลังแข้ง โอ้พอมึกน้ำมนต์แล้วแข้ง แล้วแข้งนานไหมพอล่วงแข้งชัวเยี่ยวนึงแหละ พอเยี่ยวแล้วให้แข้ง เออถ้าแต่กูมึกซะเออกูไม่เยี่ยวซะสามเดือนนั่นมาแข้งบ้าอยู่นะ ถ้ามาแข้งเดไปเลยเออมึงเอาไปจ้าขับขับเอานั้นนะเออบายใจได้ปกปืนทีนี้เออซื้อมาสักไหลเออได้ปืนถ้าผ่านนั้นก็ผมเองก็จำเป็นต้องลาคุณอาจารย์นะก็ขอให้ผมโชคดีนะคุณก็แล้วแต่คุณเด้อเออไปจ้ะอย่าอย่าตีเด้อ อย่าตีเด้อ เอ้าแล้วมึงโดดที่กูทำไรแล้วอาจารย์ตีกูยืนยิ้มกันเด้อ โอ้ยสักเนี่ยเรื่อง สักนิ่มเจียมใครบ้าอาจารย์นมัสการลาครับเออไปแกว่าให้มึงเสียวดีรู้นายเพกเอพระชนะแกมันไม่เอาเอา แล้วมึงเตียวได้แล้วให้เพกเอพระตะให้ชนะให้รู้ตามงานศพตะ พอได้มีต่างชายบ้างเออไปนะครับครับครับผมลาก้นครับชัดบองบองเพลูกกู ซ่อนชีใจรีพากายมึงไม่มา รีบชวนเยี่ยมบิยาชาจะน้อย รีบพากายขณะนี้ใบคลีใครเลยตรงไปขามาประเวลาเจ็บใบนอ มิตรที่รักแฟนที่เคารพ ในสอนชัยก็ฝันประหลาดครับ เขาฝันว่าฟันกรามข้างซ้ายมันหลุดหายไปหนึ่งซี่ ในใจของเขาคิดถึงอยู่แต่แม่ของเขาแต่เพียงผู้เดียว ท่านผู้ชมครับ สละชีพบูชารักเนื้อหาสาระจินตนิยายของกระผมในค่ำของคืนวันนี้ จะไปยุติลงที่หนึ่งที่ไหนจะไปลงเอยอย่างไรผมไม่พี่น้องอย่าเพิ่งรีบกลับนั่งให้กำลังใจผมต่อมาสิครับท่านผู้เจริญ เราย้อนรอยถอยหลัง ข้างหลังเนาะ ไปรับได้ไหมเนาะ มาที่บ้านของชมัยพร เมื่อไหร่พี่สอนชัยจะเดินทางกลับไปที่บ้านก็ไม่รู้ น้องเองว่าเหวอ้างว้างที่สุดเลย เอ๊ะ เดินมาเหมือนกับพี่สอนชัยกับตะเยิมนี่เอ้า ใช่จริงๆด้วยมาทางนี้เร็วๆพี่สอนชัยพี่เยิม น้องพร ค่ะแม่ไปไหนเลยจ๊ะ นั่งก่อนสิเดี๋ยวพรเล่าให้ฟัง เงามาถึงที่ข้ามาถามว่าแม่ไปไหน แม่ถึงที่ข้ามาตามดวงแค่แม่ไปไหนบอกมาที่เถิดผ่อนใหญ่ พี่ข้องใจนักหนา บอกพี่มาที่เถิดนั่นแหละพอน้องยาพี่ทำเรื่องมันดา และถามว่าแกอยู่ใด พร แม่อยู่ที่ไหนเนี่ยจ๊ะ พี่เองขอโทษด้วยที่ไม่ได้กลับมาเป็นเวลาสี่ห้าเดือนแล้ว อย่าลืมว่าพี่เองตรวจดูดวงชะตาท่านหลวงพ่ออาจารย์ตรวจดูให้อาจารย์บอกว่าพี่เองนี่จะตกที่นั่งคอขาด พี่ขอโทษนะจ๊ะพรค่ะพี่เป็นอะไรหรอก แล้วแม่ไปไหนล่ะจ๊ะแม่ไปไหนล่ะน้องพร เออพี่ยวงไปไหนอะเนี่ย พี่ยวงไปไหนแล้วล่ะ ฮะน้องพร พรขอพูดตามความจริงนะคะพี่สอนชัย ทำไมเดี๋ยวจะน้อง พี่ทำใจดีๆก่อนสิเอาก็บอกมาเถิดพี่ไม่ได้โกรธเกรี้ยวอะไรหรอก น้องขอพูดตามความจริงนะคะทำไมเลยจ๊ะแม่ไปไหนแม่ไปเที่ยวบ้านใครเหรอ เออไปเที่ยวบ้านใคร ฉันพูดตามความจริงตอนนี้แม่เสียชีวิตแล้วค่ะฮะ อะไรนะพร แม่ตายแล้วค่ะพี่ประโถเอ้ยพี่ยม แม่เสียชีวิตแล้วพี่ยมฮี ฮี พี่ยมตายแล้ว พี่ยมตายแล้วฮีทำไมร้องได้ทุเรศทุรังอย่างนี้ ทำไมร้องแบบนั้นเนอะแล้วมดแล้วกูทีนี้มดแล้ว มดแล้วพี่ยวงตายมดแล้วหมดอะไรมดทีพลอยแล้ว มดทีแล้วยุ่งเกียแล้วกูทีนี้ดื้อเอ้ยยงแล้ว แล้วแม่เป็นอะไรตายเลยจ้ะน้องพรเนอะ พรขอพูดตามความจริงนะคะ พรไม่โกหกพี่ แม่เป็นอะไรตายจ้ะน้องพร แม่รับไม่ได้ค่ะที่พรเองท้องผัวไม่มีค่ะฮะ นี่มึงตั้งท้องเลยอีน้องเปรต กูบอกมึงตั้งแต่แรกกูบอกแล้วว่าดูแลแม่อย่างดีที่สุดไม่ใช่มีเวลาไปหาผัวบัดซบที่สุดตายแล้วจะฆ่าก็ตายจะไหวก็รอด พรยอมตายค่ะ พรรับผิดทั้งหมด พรผิดเองค่ะพี่กูบอกมึงตั้งแต่วันแรก กูบอกมึงว่าดูแลแม่อย่างดีที่สุดกูบอกแล้วว่าแม่มีคนเดียว แม่ตายแล้วเราจะไปหาแม่ที่ไหนอีกมันไม่มีอีกแล้ว มึงทำให้แม่เจ็บช้ำน้ำใจมึงท้อง ผัวไม่มีแม่ขาดใจตายเพราะเสียใจเรื่องของมึงอีน้องจันไรเอ้ยวันนี้กูจะเอาเลือดของมึงมาล้างเท้ากูแก้แค้นแทนแม่ของกู ดัชนีจีนายน้องชัว มึงไม่มีเงาหัว และเพราะมึงชั่วกว่ามา รวมกำลังซ่อนชัยไม่รอราข้าวทุบตีพรน้องยาหน้าขาไม่ งอกข้าวตีพรน้องยาหน้าขาไม่ กูบอกมึงแล้วใช่ไหมชมัยพร ว่ามึงเองอย่าริหาผัว ให้ดูแลแม่อย่างดีที่สุด จะฆ่าก็ตาย จะไหวก็รอดค่ะ พอยอมตายแล้วว้าย แล้วกูขอทีเดินกูขอทีกูขอทีเอาไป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 พ่อแล้วพ่อแล้วพ่อพ่อแล้ว งอเจ็บใจนักที่น้องรักมาทำได้ แม่ กูขอทีเดียว ตบกูเลือดเมาก็เลือดปลาออกกับแรงหมด เวนบัดหลกขึ้นป้อนแล้วน้องพรไม่ต้องร้องอึบ ไม่ต้องร้องเลยอึบเลย เช็ดน้ำตาก่อนน้องพรเอาไม่ต้องร้องอึบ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  นี่ในถ้ำตรงกล้องเลยน้องพรย่างเลยที่น้องพรได้ตั้งทองมันเนี่ยพี่ยังไม่ยากควังก็ช่างว่ามันกูอยากจะควังเอาในบ่ลุงเยิมมาที่บ่พี่เยิมมาที่ว่ามันเป็นพันไหนน้องพร พรพูดตามความจริงนะคะพี่เยิม วันนั้นพรเองไม่มีเงินเลยแม้แต่เพียงสักบาท ที่จะซื้อข้าวสารมาต้มข้าวต้มมีแม่ พรเอง พรเองเจอกับเจ้าฟ้าชายไพฑูรย์เขาให้เงินพรสามพันบาทเขาบอกว่าพรจะต้องยอมเสียความเป็นสาวกับเขา ถ้าพรไม่ยอมเสียความเป็นสาวเขาไม่ให้เงินพร พรจะต้องยอมทำยอมขายตัวเพื่อช่วยแม่ พรยอมขายตัวเพื่อช่วยแม่ค่ะมึงเห็นไหม มันยอมขายตัวเพื่อช่วยแม่ของมันแม่มันไม่มีข้าวจะกินมันยอมเสียความเป็นสาวเพื่อที่จะเอาเงินสามพันบาทมาซื้อข้าวไว้แม่เฮ้ยมันน่าจะไว้หมอยเขามึงเนาะ แม่ อย่างไรได้ประเสริฐพันนี้แล้วกันโอ้ย แม่มันน่าจะไว้หมอยเขามึงเนาะอ๋ออย่างนั้นเลยจ้ะน้องพรเช่นนั้นค่ะพี่ขอโทษนะจ๊ะที่งั้นน้องทำเพื่อแม่พี่เองก็ขอโทษพี่เองนั้น พูดจาอาจจะหยาบคายกับน้องไปเมื่อกี้ไม่เป็นไรหรอกน้องเช็ดน้ำตาแล้วจ้ะพี่ขอโทษเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พี่ถามน้องพร แม่อยู่ไหนเลยจ๊ะตอนนี้เหรอ แม่ตายค่ะพรเองไม่มีเงินจะทำบุญแม่วานเพื่อนบ้านขุดหลุมฝังศพแม่ไว้ที่ท้ายสวนมีเงินวันไหนจะขุดอัฐิแม่ทำบุญค่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะน้องพร เพียงจะเดินทางออกจากบ้านของเรา ไปหางานรับจ้างทำมีเงินวันไหนเพียงจะมาทำบุญแม่ แต่พี่เยิ้มคุณเองก็เหมือนกัน จะต้องพาน้องพรเดินทางเข้ายังแคว้นนครหลวงโสกันรายงานองค์สมเด็จพระราชาบอกว่าลูกชายของเขามาทำให้น้องสาวผมถึง ถึงเสียความสาวให้น้องสาวผมตั้งท้องให้เขารับผิดชอบน้องสาวผม คุณต้องพาชมัยพรเดินทางไปที่เมืองหลวงเอาจ้ะถ้าพูดถึงเรื่องเมืองหลวงแล้วกูกว้างพอแล้วไอ้ยะ กว้างพอเลยเออกว้างพอแล้ว คือคุณรู้จักคนเยอะว่าเมืองมันใหญ่กว้างพอแล้ว อ๋อไม่ได้รู้จักใครได้รู้จักใครกี่คนไหม พี่ผมฝากด้วยกันแล้วกันนะน้องพรน้องพรนะอยู่ไปกับพี่เยิ้มจ้ะงั้นพี่โชคดีกันแล้วกันกับพี่ลาก่อนจ้ะ แม่กูปอดไอ้แก้วว่าด้วยว่าก็จะไม่พอนี่ทองก็กู มันมาเข้าสเปคพอดีเลย น้องพร แล้วทำไมจะต้องแกว่งมือด้วยกูเขินกูแหละ ข้าไม่ต้องเขินด้วยอะนี่ถามจริงๆนะ นี่ถ้าสมมติว่าไปถึงเมืองหลวง และเจ้าขวาชายเขาไม่รับพรเป็นเมีย เยิมยินดีนะจะเป็นพ่อข้อเด็กเองอะ พี่เยิมยินดียินดีให้ชายนามกุลเดียวก็เยิม พี่เยิมนามสกุลอะไรเลยจ๊ะเยิบเยิมนามสกุลอะไรชอบแย่ง นามสกุลอะไรนะชอบแย่ง นามสกุลชอบแย่งใช่เยิบเยิมชอบแย่งนี่หมายความว่าถ้าหนองพรเออไม่มีใครรับเป็นพ่อเด็กเยิมยินดีนะ แล้วเด็กในท้องนี่เยิมยินดีเป็นพ่อด้วยนะ ปู่เคยสอนเพลงกล่อมลูกไว้หมดเด็กๆปู่สอนว่าไงล่ะจ๊ะปู่ว่าชากะเต้งเด้งชากะเต้งเด้งเขาทำไว้ให้พ่อไม่ได้ทำเอง <laughs> ว่าอย่างนั้นเออกูเชียร์กันเองเด้งอ่ะเออนี่แล้วไม่ได้ทำเองบ้าย ไม่ต้องเจ็บเอวด้วยทาแต่สื่อนมยาวไปเลย โอ้กูมีความสุขสบายใจไปนะแล้วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไปก็ยืมเอาจ้ะเดี๋ยวไปก็ยืมหน้าไปในเมืองหลวงบ่ายลอดเลยไปค่ะที่เดินทางเข้าแคว้นนครหลวงสวนการเรียนองค์ราชาไปไปนั่นนะเดินทางเรื่อยๆแค่ตีสองก็ลำอย่าสกแสกนักนะเดินขมังดู ส่วนเยี่ยมนายรีพาไกลมึงไม่มา ตอนนี้หน้ารีบรุดไม่หยุดเลย รีบพากายขึ้นนั้นใบคลีใครละตรงไป ทาโนเมืองโซ่กัน พี่ช้อยกับพี่เคนครับ ครับเจ้าควายได้ ผมได้ยินข่าวประกาศจากพระมนครหลวงแก้วฟ้า หา